เรื่องของช่างมด เขาเป็นช่างเดินสายไฟ ก็ทำงานทุกอย่างครับเกี่ยวกับไฟนะเกี่ยวกับไฟฟ้านะ ก็เดินสายไฟนะส่วนมาก เขาก็รับงาน เป็นงานต่างหมู่บ้านที่เขาอยู่นั่นแหละ ก็ เป็น เป็นบ้านที่หลังอยู่โดดๆนะเขาก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไม บ้านหลังนี้เป็นเป็นบ้านของผู้ชายคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวนะ อยู่นอกจากเพื่อนบ้าน ก็ห่างไกลอยู่หมายความว่า ใกล้ๆนะไม่มีบ้านใกล้เรือนเคียงเลยมีแต่ป่าไปหมดนะแต่ก็อยู่หมู่บ้าน คนละที่กันนั่นแหละ เขาก็ไปเดินสายไฟให้ เขาก็รับงานอยู่หลายวันเหมือนกันจะเป็นอาทิตย์นะก็หลายอาทิตย์อยู่ ก็ทำงานที่นั่นนะเดินสายไฟให้ผู้ชายเป็นผู้ชายไฟกลางคน แต่ว่าเขาสังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ ผู้ชายคนนี้ก็คือว่า เขาอยู่บ้านคนเดียวครับ เขาก็ เขาก็แปลกใจอยู่ ทั้งที่เขาก็ทำงานมาหลายหลายวันแล้ว ก็เห็นแต่ผู้ชายคนนี้อยู่คนเดียวเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ญาติเขาไปอยู่ไหนเขาลูกเมียไปอยู่ไหน เขาก็พยายามอยู่นะหมายความว่าช่างมดก็พยายามถามอยู่ พยายามชวนคุยอย่างนั้นอย่างนี้ประมาณนี้นะ แต่ผู้ชายคนนี้ก็ ยังไงล่ะ ก็พยายามตัดตัดสนบทสนทนาไปเลยนะหมายความว่าเวลาจะคุยคุยคุยกัน ทีแรกก็คุยแบบผิวเผินนี่แหละก็พอจะคุยได้อยู่กินข้าวกับอะไรไปเอ่อยังไงยังไงประมาณเนี้ย แต่ถ้าคุยลึกๆไปน่ะ ผู้ชายคนนี้กลับ ต้องตัดบทสนทนาไปทุกครั้งนะครับ หมายความว่าอาจจะบอกว่า เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปเอ่อ ขุดดินก่อนนะ เดี๋ยวขอตัวไปเอ่อรดต้นไม้เอ่อรดน้ำต้นไม้ก่อนนะอะไรประมาณเนี้ยจะพูดไปอย่างเงี้ยหมายความว่าเวลาจะ จังหวะที่ช่างมดเอ่อกำลังจะถามความเป็นมาว่า ญาติญาติญาติพวกญาติญาติไปอยู่ไหนเนี่ย ผู้ชายคนนี้ก็กลับตัดบทไปเหมือนที่บอกนั่นแหละ ช่างมดก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาก็ทำงานไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ความแปลกใจก็ยังมีอยู่ในความคิดของเขาอยู่ เขาก็ทำงานจนเสร็จนั่นแหละครับ หมายความว่าเดินสายไฟที่บ้านของเอ่อผู้ชายคนเนี้ย จนเสร็จนั่นแหละ วันสุดท้ายวันที่จ่ายเงินกัน ปกติลูกค้าของเอ่อช่างมด ถึงวันจ่ายเงินถึงวันเสร็จงานเขาจะมีการเลี้ยงการพูดคุยกันพอสมควรอยู่นะครับก่อนที่จะจากไปนะ แต่ว่ากรณีเนี่ยผู้ชายคนเนี้ย เขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องจ่ายเงินอะไรหรอกแต่ว่าถึงวัน สุดท้ายวันที่ช่างมดเสร็จงานนะเขาก็แค่บอกว่า นี่นะเงินเอาไปเอาไปเอาไปแล้วก็รีบกลับบ้านไปซะ ผมเหนื่อยผมเหนื่อย ผมไม่มีเวลาพูดคุยด้วยผมกำลังจะปิดบ้านแล้วนะคุณเอาเงินไปตามที่ค่าแรงคุณนั่นแหละ เอาไปแล้วคุณก็กลับบ้านของคุณไปซะผมจะปิดบ้านผมแล้วนี่เขาพูดไปอย่างเงี้ยวันสุดท้ายเนี่ย ช่างมดก็ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าความสงสัยในตัวผู้ชายคนนี้ก็ยังมีอยู่ เขามาอยู่บ้านยังไงเขามาอยู่คนเดียวยังไง ลูกเมียเขาไปไหน ยังหาคำตอบไม่ได้ ช่างมดก็ต้องไป เพราะว่างานก็เสร็จ ค่าแรงก็ได้แล้ว ก็แล้วไปแล้วแหละช่างมดก็แต่ว่าก็มีงานอยู่เรื่อยครับหมายความว่างานที่หมู่บ้านของผู้ชายคนนี้อยู่นะ ก็มีคนมาจ้างให้ช่างมดไปทำงานเกี่ยวกับฟืนไฟอะไรเนี่ยก็มีอยู่ ช่างมดก็มีโอกาสได้ ถามสอบถามเพื่อน บ้านของ คนพวกลูกค้าที่มาจ้างช่างมดเนี่ยว่าพูดถึงผู้ชายคนนี้ว่าเขาเป็นยังไงเนี่ย ชาวบ้านก็เหมือนกัน ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน ว่า แกก็ไม่มีมนุษยสัมพันธ์กับใครเหมือนกัน หมายถึงว่าแกมาอยู่แกก็เป็นคนต่างถิ่นนะ แกมาอยู่ที่หมู่บ้านเนี้ยก็ยังไม่ถึงสิบปีหรอกก็ไม่รู้มาจากไหน มาที่แรกน่าเห็นอยู่ เห็นมากับลูกกับเมียมีลูกสองคน เมียก็มี ก็เห็น มาสร้างบ้าน หลังนี้แหละ ก็อยู่ๆไปที่แรกก็ไม่ไม่มีอะไรผิดปกติหรอกหมายความว่าก็มายังไงล่ะ มาร่วมกิจกรรมกับพวกชาวบ้านอยู่นะเวลาเขามีงานบุญงานอะไรเนี่ย ผู้ชายคนนี้ก็มาอยู่พาลูกกับเมียมา ทีนี้อยู่ๆมาเกิดมีสิ่งผิดปกติขึ้น คือไม่เห็นลูกกับเมียผู้ชายคนนี้เลยนะครับ คือไม่เห็นนะปกติก็จะเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยชาวบ้านก็เริ่มแปลกใจคือไม่เห็น ไม่เห็นเมียไม่เห็นลูกอของผู้ชายคนนี้ เขาก็ ไม่คิดอะไรหรอกชาวบ้าน มันก็ แกก็วางตัวเหมือนเดิมครับวางตัวเหมือนหลังจากนั้นแกก็ยังไงล่ะวางตัวเหมือนกับ ช่างมดเนี่ย เวลาใครมาถามถึงลูกถึงเมียถึงอะไรเนี่ย แกก็พยายามตัดบทไปเลยตัดบทเหมือนอย่างที่บอกกับช่างมดนั่นแหละเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำอย่างนั้นก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขุดดินเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรดน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้เวลาคนถามถึงลูกถึงเมียตัวเองนะ ก็ชาวบ้านก็ทำอะไรแกไม่ได้นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าแกทำอะไรกับลูกเมียแกหรอก ก็มีบางที ชาวบ้านหมายถึงว่า ชาวบ้านบางคนก็เห็นบางทีก็เห็นนะ เห็นรถตำรวจมาจอดที่หน้าบ้านแก บางทีนะบางบางครั้ง ก็ ก็ไม่รู้มาจอดแกอาจจะมีญาติเป็นตำรวจหรือว่า ยังไงก็ไม่รู้อะแต่ว่ามีรถตำรวจแล้วก็มีตำรวจสองสามคนเดินออกมาจากบ้านแกนะ ก็ไม่รู้ว่า มาคุยกันเรื่องอะไรหรอก หลังจากนั้น ก็ ไม่มีใครทำอะไรแกได้หรอก มันก็เป็นยังไงล่ะ ทุกคนก็ต่างตั้งคำถามว่าแล้วลูกเมียแกไปอยู่ไหน แกทำอะไรกับลูกเมียแกหรือเปล่าหรือว่า แกฆ่าลูกเมียแกแล้วไม่บอกใคร แกก็อยู่คนเดียวตั้งแต่ นั่นตั้งแต่ตอนที่ช่างมดไป ทำไฟให้นั่นแหละ ก็ไม่มีใครรู้ถึงประวัติของแกว่า แกมาจากไหน แล้วลูกเมียของแก ไปอยู่ที่ไหน ก็มีบางคนก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าพฤติกรรมของแก แกก็ ชอบใส่บาตรตอนเช้าแหละ บางทีแกก็เล่าให้บางคนฟังเหมือนกันในในหมู่บ้านนั่นแหละ บอกว่าแก อยากจะใส่บาตรทำบุญให้กับลูกเมียที่ตายไปนะ ก็ไม่รู้ว่าแกคิดยังไงหรอกไม่รู้ว่า แกก็พูดแค่นั้นแหละครับ หมายถึงว่า ลูกเมียของแกก็คงจะตายไปแล้วอะแต่ว่าไม่รู้ว่าตายจากสาเหตุไหน พวก <coughs> ชาวบ้านบางคนก็ได้แต่เล่าให้ฟังว่าบางทีแกก็พูดแบบนี้แหละ คือแกใส่บาตรตอนเช้านะ ก็ บอกว่าบางคนก็ถามแกว่าทำไมต้องทำใส่บาตรเที่ยวมาใส่บาตรจัง ก็อยากจะใส่อุทิศ <coughs> บุญส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลูกเมียที่เสียไปนะแกก็พูดแค่นี้แหละ แล้วลูกเมียที่เสียไปก็เสียไปตอนไหนล่ะทำไมไม่มีจัด งานศพงานอะไร มันก็เป็น เรื่องยังเป็นปริศนาในให้กับชาวบ้าน คิดเรื่องนี้อยู่ ว่าแกไปทำอะไรกับลูกเมียของแกหรือเปล่า